สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี FC นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันพุธครับที่ 3 เดือนสิงหาคมนะครับผมวันนี้ครับเรามีสินค้ามานำเสนอครับเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมเป็นรถเกี่ยวข้าวครับผมรถเกี่ยวข้าว DC 6 60นะครับผมเป็นรถ รองกระสอบนะครับแบบรองกระสอบรถคูโบต้าแบบรองกระสอบ 60 แรงม้านะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมตัวนี้ครับรถเครื่องเกียร์ดีมากครับเครื่องเกียร์พร้อมผ่านพร้อมลุยนะครับคันนี้ครับผมช่วงล่างแน่น ตัวนี้ครับผมสภาพรถสีสันเดิมสวยรอบคันเลยครับผมระบบแน่นทุกจุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็น น่าจะเป็นรถปี 52 53 นะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นเอกสารซื้อขายจากทางร้านรับรองให้นะครับผมตัวนี้สภาพสวยเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบคันนะครับผมเริ่มดูที่ปากนะครับผม ปากสวยนะครับผมปากสวยบันไดโซ่คอบันไดเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ช่วงปากดีแท็กดีสี่แท็กดี2เส้นเลยครับผมสภาพแท็กก็ประมาณ 80% รูเลอร์ล้อนำ 80% นะครับผมคอนะครับผมคอไม่มีหักไม่มีร้าวไม่มีดามนะครับผมฝาตู้ครับผมสวยครับฝาข้างตัวนี้ก็สวยตู้ด้านนี้แทบจะไม่มีรอยบุบนะครับผม ตะแกรงด้านในสวยครับผมตะแกรงด้านในสวยเลยครับไม่มีรอยหลุดออกนะครับผมตัวนี้ครับ ตะแกรงสวย ตะแกรงด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็ถือว่าเจ้าของเดิมแต่งมาแล้วนะครับผม ฝาตู้ด้านบนนะครับผมฝาตู้ด้านบนสวยนะครับผมไม่มีรอยปะไม่มีรอยทะลุนะครับผม ช่วงล่างแน่นๆนะครับผมช่วงล่างแน่นๆจะเดินดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างสีสันสวยงามครับผมไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยหักนะครับผมรุ่นนี้ครับ เดิมครับผมเดิมเลยอันนี้ เนี่ยครับ ถาดรองสกรูนอนก็ไม่มีรอยทะลุนะครับผม ตัวนี้ใส่ท้ายซิ่งมาครับเป็นท้ายสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรถ รองกระสอบ2กระเพาะนะครับผมรถรองกระสอบ2กระเพาะ ภายในด้านในสวยนะครับผม เครื่องแห้งครับตัวนี้เครื่องแห้ง ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 125,000 บาทครับจัดโปรไปจัดไปถูกๆครับผม125,000 บาทครับราคานี้มีไม่บ่อยนะครับผม ตัวนี้ไม่มีหลังคานะครับไม่มีหลังคา ครับตัวนี้ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่ พร้อมใช้งานครับจับอันนี้เลย ครับระบบฟืนไฟออกครบหมดนะครับผมระบบฟืนไฟออกครบหมดราคา 125,000 บาทนะครับผมจัดส่งฟรี200 กิโลแรกครับ ถ้าได้ที่ถูกก่อนก็ได้ก่อนแล้วครับผมตัวนี้ สภาพแบบนี้หายากสเตอร์เต็มร่องครับผมสเตอร์ดี ดูด้านในนะครับผมพวกหัวเกียร์ปั๊มเดิม เดิมเลยครับผมสวยมากครับรถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้งานหนักนะครับผมสีสันเครื่องยนต์ไม่มีรอยแกะนะครับผมเทอร์โบ ตัวนี้ใช้งานมา 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับผม ด้านบนตู้สวยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ ดูว่ารถคันนี้ระบบไฮดรอลิกระบบอะไรจะดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาชมกันครับ ครับตัวนี้จากทดสอบระบบนะครับผมเครื่องเกียร์พร้อมใช้งานนะครับผมเครื่องเกียร์พร้อมใช้งานเอาไปก็พร้อมลงเกี่ยวได้เลยครับผมตัวนี้พร้อมลงเกี่ยวได้เลยนะครับผมแทร็กดีระบบไฮดรอลิกดีระบบขับเคลื่อนดีขับเกียร์นิ่มไม่หอนนะครับผมระบบขับเคลื่อนเลี้ยวจุดต่างๆครับผมนิ่มนะครับผมตู้นวดสวยนะครับผมปากคอดีนะครับผมราคา 125,000 บาทครับจะส่งฟรี200 กิโลแรกครับผม วันนี้เราจัดโปรไปถูกๆครับผม คิดว่าคันนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้แล้วครับผมราคานี้ครับผมเครื่องเกียร์เทพๆแบบนี้ครับผม FC ท่านใดครับผมติดต่อสอบถามดูก่อนนะครับผม0828740072นะครับผม ท่านใดที่มองหาอยู่ไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับรับจ้างก็ได้ครับรุ่นนี้ครับผมราคาเบาๆถูกๆครับผมราคานี้อาจจะมีไม่บ่อยสภาพนี้นะครับผมราคา 125,000 บาทสภาพนี้ การันตีว่าหายากครับรถเดิมสวยแบบนี้ครับระบบแน่นๆนะครับผมพวกสเตอร์ล้อนำสเตอร์ล้อนำสกีรูเลอร์เดิมครับสวยครับลูกปืนแน่นทุกตัวครับผมราคา 125,000 บาทครับ ท่านที่จะมาดูรถนะครับมาดูได้ที่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือ2ร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เราจะอัปเดตคลิปใหม่ๆสำหรับรถไถราคาถูกรถเกี่ยวราคาถูกมานำเสนอเรื่อยๆครับผมท่านใดที่กดติดตามไว้ก็คลิปเราก็จะเด้ง ให้โชว์ให้ท่านได้ดูครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC ทุกท่านนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ